หลังจากที่เราได้รับประทานอาหาร มื้อกลางวันกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะขับรถมาเรื่อยๆค่ะ อากาศดีวันนี้ชมบรรยากาศสองข้างทางกันมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปถึงที่ทะเลสาบค่ะ ทะเลสาบอันนี้ก็กว้างใหญ่พอสมควรแต่เราสามารถขี่จักรยานหรือเดินเล่นรอบทะเลสาบได้นะคะ แล้วเราก็จะไปดื่มกาแฟกันที่ร้านนี้ค่ะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านกาแฟเป็นร้านอาหาร แล้วเป็นโรงแรมที่พัก ด้วยนะคะ ซึ่งอยู่ติดกับ ทะเลสาบอยู่บนเนินเขานิดหน่อยค่ะ ก่อนที่เราดื่มกาแฟเราก็จะมาเดินเล่น รอบๆร้านกาแฟนะคะ มาเดินดูดอกหญ้ากันค่ะ อันนี้ดอกมาร์กาเรตต้านะคะ ขึ้นมาเองตามธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ พอหิมะตกอากาศหนาวดอกเขาก็จะหายไป พอเริ่มมีแดดดอกเขาก็จะขึ้นมาเองค่ะ ขึ้นมาเองตามธรรมชาติไม่ได้ปลูกนะคะ ก็จะอยู่ตามหญ้า ที่เราเดินไปค่ะ แล้วก็มี ต้นไม้ดอกไม้บางส่วนที่ทางร้านกาแฟทางโรงแรมที่พักปลูกไว้รอบๆโรงแรมนะคะ มีต้นไม้ใหญ่นะคะ วันนี้เราจะมาดื่มกาแฟใต้ต้นไม้ใหญ่กันค่ะ เราจะนั่งดื่มกันภายนอกของร้านกาแฟนะคะ เพื่อจะได้เห็นบรรยากาศธรรมชาติ แล้วก็ทะเลสาบ ที่สวยงามนะคะ วันนี้เราจะดื่มแล้วก็ทาน อาหารบ่ายกันนะคะ เราจะดื่มไอซ์คาเฟ่นะคะ ไอซ์คาเฟ่ก็จะมีกาแฟ เย็นแล้วก็ใส่ ไอศครีมวานิลาแล้วก็ครีมนะคะ ส่วนขนมก็สั่งตามใจชอบ เราก็จะสั่งแอปเปิลสปรูเดอร์มาทานกันค่ะ ซึ่งทานกับไอศครีมวานิลานะคะ อันนี้ก็ไอซ์คาเฟ่ค่ะ ใครชอบอะไรก็สั่งมาทานกันนะคะ แล้วก็ดื่มแอลกอฮอล์นิดหน่อยก่อนจะเดินทางกลับนะคะ อันนี้ก็เป็นโบชัวของร้านกาแฟที่เรามานั่งดื่ม แล้วก็มีที่พักด้วย เห็นทะเลสาบอยู่ใกล้ทะเลสาบที่ใหญ่โตสวยงาม มองไปไกลๆก็จะเห็นปราสาทนอยชวานสไตน์ด้วยค่ะ หรือปราสาทเทพนิยายนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ